เดี๋ยวได้เจ็บเอามาให้ก่อนเจ็บเอามาให้ก่อน เดี๋ยวมาให้ดีๆก่อน ให้พักใบที่มาแหกมัน เราที่นี่เขาไม่เป็นเพื่อจะไปอยู่ร่วมความยิ่งใหญ่ ไอ้อยู่ได้ไอ้แกอยู่อยู่นั่นเดียวเนาะ
มันไม่ไปน่ะ รออะไรเอาไปแล้วไปแล้ว รออะไร เมื่อกี้ตัวแม่กินไปแล้วอาหาร ชิคเก้นก็มากินต่อนะคะ มีวินัยในการกินนะคะ ไข่ตุ๋นก็รออยู่เนาะ เห็นนอนอยู่นะ ไข่ตุ๋นนอนอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่รออยู่ทำเฉยนะวันนี้ไข่ตุ๋นนะทำเฉยมาก <laughs> ทำเฉย ไม่ทานบ่ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นนอนเฉยอยู่นะคะ ไข่ตุ๋นน่ะ อ้าว หาวแล้ว หาวแล้ว แต่ว่าชิคเก้นนี่มารอเก็บเป็นตัวที่สองกินไปแล้วนะคะ อ่า เราดูนะ อ่า ตัวที่สามนี้จะจะไปตอนไหนนะคะ ดูนะคะ ตามคิวค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ พามาดูน้องไข่ มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ วันนี้ไข่ตุ๋นนอนดูเก้าอี้ ได้กินอะไรเยอะหรือยังไข่ตุ๋นวันนี้ ฮะ เอออ่ะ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 นอน โอ้ วันนี้โชว์เลย โชว์เลยวันนี้ ไม่มีคำว่าตกเก้าอี้นะคะ เบงอืดลืด ไข่ตุ๋นมาแง่วนะคะ มาแง่ว ไข่ตุ๋นมาแง่วนะคะ เดี๋ยวเอาถังไข่ เอาถัง ถังใบตองออกไปก่อน ลบ เคลียร์ไปก่อนนะ เคลียร์พื้นที่ก่อน ตัวตัวมาค่ะ
ไอ้เบลไม่พูดหรอ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวหาไปขี่รถมาเมื่อกี้ เราเปิดเสียงนะจ๊ะ ทักทายได้ค่ะ
ปิดหน่อยปิดหน่อย
เดี๋ยวนะคะ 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 มา น้องไข่ตุ๋นกันเลย ลุกแล้วนะคะ พอดีว่าสองตัวทานไปก่อนแล้วนะคะ ทีนี้ตัวที่สามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ ยังเล่นตัวอยู่เลย ว่าจะลงไปดีไหม จะกินก๋วยเอ่อจะกินข้าวเหนียวบ่ลูก อันนี้ติบข้าวเหนียวเด้อ ติบข้าวเหนียวเด้อ ติบข้าวเหนียวเด้อ อร่อยอร่อย วันนี้เล่นตัวไม่ทานอาหารเลย อาหารเม็ดเลย
ห่างเนาะ
จากเก้าอี้นั้นมาเก้าอี้นี้เฉยเลย วันนี้เฉยเลยสงสัย
ไม่ห่างหมดแล้ว
พัดลมเย็นๆก็เลยมารอพัดลมอย่างเดียวเย็นสบาย
เอาอันนี้อันนี้เท่าไหร่โอ้ยไปห้าร้อย
สวัสดีไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นตุ๋น อ่าต้องทักทายอย่างนี้นะ เขาจะรู้ว่าเรารู้จักชื่อของตนเองอาจจะโดดอีระเบาะเอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอุ๊บ <laughs> ไอ้อ้วนโดดแล้วไอ้อ้วนโดดแล้ว อ่านั่งต่อไปวันนี้
ตกลงของใครนี่
ไม่ยอมกินข้าวเลย
ของใคร
เปิด สวัสดีจ้าไข่ตุ๋นทำไมวันนี้ยังไม่ ยังไม่ไปทานอาหารล่ะคะขอบคุณมากนะคะคิวเพชรเพเวอรี่ วี สอง ขอบคุณมากมากค่ะที่มาให้กำลังใจไข่ตุ๋นนะคะ น้องไข่ตุ๋น หันหน้ามาลูกหันหน้ามาไข่ตุ๋นหันหน้ามาลูก อ่าทักทายวันนี้ทำไมไม่ไปกินอาหารล่ะลูกฮะเอายืดเส้นอีกแล้วยืดเส้นอีกแล้วสงสัยอ้วนแล้วออกกำลังกายบ่อยนะนี่ยืดเส้นตลอดเลยยืดเหยียดมันไม่ยืดเส้นยืดเหยียด <laughs> ผู้พูดก็พูดผิดนะคะยืดเหยียดนะคะ
พูดก็ไม่ พูดก็ไม่เถื่อก
อ่าพูดก็ไม่เถือกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณมากนะคะคิวเพชรเฟมิลี่ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะขอบคุณยายหอมหวาน ที่มาให้กำลังใจค่ะ ไม่กล้าไปกินอาหารนะคะเพราะว่าแม่นั่งตรงด้านหน้า หน้าอาหารเพราะว่าไม่ถูกกับแม่นะคะ <laughs> เจอหน้ากันไม่ได้สองตัวนี้ จะทะเลาะกัน แต่ไม่เป็นไรแม่ลูกผูกพันเนาะ ก็จะกินอันนั้น อาหารอีอ้าว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ love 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 สองขอบคุณมากนะคะ คิวเพจเฟมิลี่ขอบคุณมากค่ะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ โอ้ยถือนี่แสบตาเลย ไปไหนคะไข่ตุน
เอาไปที่ต่อ
ท่านทำไมเดินไปอย่างนี้ตลอดล่ะคะท่าน
ใจเบียงขาดี
ท่านตุน ท่านตุนคะไข่ตุน ไข่ตุนครับ เป็นไงครับ เป็นไง อยากกินอะไร อยากกินอะไร อ่ะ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 โชว์ตัวตัวนี้ก่อนนะอ่ะโชว์โชว์ตุน ตุน อ่า ดีมากดีลูกมากลูก
เอาถึงมา
ทักทาย ทักทายแฟนคลับด้วยลูก
มันไม่ถึง
ทักทายกำลังใจที่มาให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆทุกคนค่ะ วันนี้มาหาน้องไข่ตุ๋นนะคะ เดี๋ยวนะคะ มีรางวัลให้น้องไข่ตุ๋นอยู่เดี๋ยว อยู่ตรงไหนเนาะปลานะ The fish อยู่ตรงไหน The fish
คิดอะไรเราไม่ได้เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสามสิบ
อ่า เปิดเสียงนะคะ เปิดเสียงนะคะ เปิดเสียงนะคะเปิดเสียงให้เด็กๆค่ะ
ได้แล้วได้แล้วเขาว่า
เห็นไหมเด็กกินชอบกิน ชอบกินปลาค่ะ
แล้วพ่อจะมีเขายัง
ให้ให้แบบนี้ก็เพราะว่าจะให้ <laughs> ให้เด็กมาเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กไปที่อื่นก่อนนะคะ อ้าว ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ไข่ตุ๋น อิ่มอยู่บ่ลูก ชอบกินปลาบ่ลูก ชอบกินปลาแบบนี้ไปเที่ยวเลยเวลาให้อยู่ด้วยไม่อยู่ด้วยเลย ต้องให้กินน้อยๆต้องให้กินน้อยๆถ้ากินเยอะเป็นไงคะ อ้วนค่ะ อ้วนค่ะ อ่ะดึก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 เอาเต้นหน่อย ดึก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 เอาออกกำลังกายหน่อย เห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะ เหลือสามล้านคนขอบคุณมากนะคะสามล้านดวงใจที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ บางช่วงไม่ได้ยินเสียงเนาะ เพราะว่ามีคุยเสียงแทรกเข้ามานะคะ ขอบคุณยายหอมหวาน ขอบคุณคิวเพชรเฟมิลี่นะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
มันไปหกสิบ
แดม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 จึ๊บจึ๊บจึ๊บจัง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 จึ๊บจึ๊บ
เปิดการมองเห็นอย่างเดียว
อืมจึ๊บจึ๊บอ่ะไข่จุนโชว์หน่อย โชว์สองล้านดวงใจหน่อยลูก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เปิดการเปิดการข้างบ้านมัน
ที่มาให้กำลังใจ กำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ กำลังล่อเด็กอยู่นะคะ ให้เด็กกินปลาค่ะ
อืม เนี่ยบอก
ได้ไหม
โอ้ย
อืม ที่ตาของมันตัวเขาเรียน
ขอบคุณมากนะคะ คิวเพชรแฟมิลี่เอ้ย
อืม
อ้าวอัพ เก่งเก่งเก่ง
ที่แปลไปเลยเหรอ
ขอบคุณนะคะ มาให้กำลังใจกันค่ะมาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ
จะเรียนไหน
เวลาเหรอ
อืม อืม
คือว่าของชื่อ
ตุ๋นหน่อย
ตุน ตุน ไข่ตุ๋น อ่าไม่พูดแล้วทีนี้ไข่ตุ๋น ตุน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณแฟนคลับตัวยงนะคะยายหอมหวาน ขอบคุณเคเฟสแฟมิลี่ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ ทุกช่วงทุกเวลานะคะ ยามเย็น มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นนะคะ ถ้าได้กินถ้าได้กินปลาก็นั่งหันหน้ามาอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าไม่มีปลาก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สามสาวก็จะไลฟ์สดประมาณสิบ ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบนาทีนะคะ มาเล่นกับน้องไข่ตุ๋นทุกช่วงนะคะ ในตอนยามเย็น ตอนนี้ก็ขอหยุดไลฟ์ก่อนนะคะ พบกันนะคะ เดี๋ยวพักสักห้าหรือสิบนาทีก่อนนะคะค่อยพบ